บัดนี้วันที่สเดือนธันวาคมพุทธศักราช2567เป็นวันที่12ที่ข้าพเจ้านางสาวธัญพัทแก้วพรขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปะริแตละม์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจรรยบูชาแต่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินบทที่1นถึงหสมันตาจักรวาเวรุอัตราคชันตุเทวตาสัทธรรมามุนิราชันสะสุนันตุสัทคโมทขังสักเคกามีจรูเปสิริทาระ,ะเตจันตลิเควิมานี ทีเประเคจะทาเมตรุวะนะคเนเคหะวัตถุมหิเขตเตภุมมาจะยันตุเทวาชลทลวิสเมยักขะคับทับพ,พนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวาระจนังสาธาโวเมสุนันตุธรรมะสวนากาโรออัมพทันตาธรรมะสวนากาโรอยัมพทันตา ธรรมะสวนณกาโรอัยยมพทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสสะณโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสสะณโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสสะณโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสสะพุทธังสระนังขฉามิธรรมังสระนังขฉามิสังฆังสระนังขฉามิทุติยมปิพุทธังสระนังขฉามิ ทุติยมปีทำมังสารนังคชามิทุติยมปิสังคังสารนังคชามิตติยมปิพุทธังสารนังฆชามิตติยมปีทำมังสารนังคชามิตติยมปิสังคังสารนังฆชามินัตถิเมสารนังอัญญงพุทโธเมสารนังวังเอเตนะสัจวันเชนะสดทิเมโหตุสพทานัตถิเมสารนังอัญญ์ทมโมเมสารนังวังเอเตนะสัจวันเชนะสด ทิเมโฮนตุสพธานัติเมสารนังอัญยังสังโคเมสารนังวรังเอเตนะสจวันเชนะโฮนทิเมโฮนตุสพธา <c oughs> เอวเมสุตังเอกังสัม,มยังภะควาสัจเกสุวิหรติกปิละวัตุสมิงมหาวเนมหากาภิกขุสัจเณสัทิงปัจจมเตหิภิกขุ สเตหิสัพเพเหวะอระห,ะะหัตเตหิสัทหิจะโลกทุหิเทวตาเยผู้เยนะสันนิปาติตาโหติพภควันตังทัศนะทัสนายะภิกขุสังฆะยะถาโคจะตุน,นางสุทาวะสานิกานิยังเทวนางไอเตนะโหอทงังโขภควาสังเกสุวิระหะ ปฏิกปิละวัตถุสีิงหามหาเนวะมหิตาพิคุเขสเขนะสันธิปติมเตหิพิขุสเตหิสเพเหวอรหันเตหิสัท,ห,ห,สทหิจะโลกทูหิเทวตาเยพุเยนะสันนิปาติตาโหติพักวันตังทัศนายังภิกขุสังฆจะยานูนะมะยัมปิเตย เยนะภควตาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกะมิตวาภะควันโตสันติเกปัจเจกะคาถาพาเสยยามะพาเสยยามาติอทังโคตาเทวตาเสยยถาปินามะภะละวาปุลิโสสัมมิติวาพาหังปะสาเลยยะปะสาลิตังวาพาหังสัมิเฉยยะ เวมะอะเมวะสุทาวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตาราหิตาภคะวันโตปุระโตปาตุระหังสุอะทะโคตาเทวตาภคะวันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอะถังสุเอกมันตังทิตะโคเอกาเทวตาภคะวัโตสันติเกอิมังคาทังอะคาสิมหาสมยโยปะวัน ปะวะนาสมิงเทวะกายาสมาคตาอัคตัมหะอิมังธรรม,มะสมยางทักขิตาเยว,วะอัประปะอัประชิตะขันติอัทโคอัปราเทวตาภะคขวันโตสันติเกออิมังคาทาังอภา,าสิตัลละพิขโวสะสมาทะหัดสูงจินตังอัทโนอุชุกะมะกะสุ สารทีวะเนตหิคะเนวะอินลิยานิลักขันติปทิตาติอัทโขอ,อปราเทวตาพระวันโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเชตตวาขีลังเชตตวาปะลีขังอินทะลีอินทขีลังโอหันจะมาเชเนชาเตจรัรติสุทาวิมาลาจากขุมตาสุนันตา สูส,ส,สูนาคาติอะทะโขอะปร,ะราเทะวะตาพระวะโตสันติเกอ,อิมังคาถัางอาภาสิเยกิเจพุทธังสรนงังคาตาเสนะเตฆมิสันติอะปายะภูมิงปาหายะมนุสนนังเทหังเทะวะกายังปะลิ ปูรสันติติอทะโขพะควาพิคุอะมันเตสิเยผูเยนะพิคเวทัสสุโลกะทาตูสุเทวตาสันนิปา,ต,าติตาโหนติตถาตถาตังทัศนยังพิคุสังคจะเยปิเยพิคเวอเหสูงอตีตะมัทานาังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธา เตตัมปิพัควันตานางเอตะปรามะเยวะเทวตาสันนิปาติตาอเหสูงเยสเสยถาปิไมหังอัตาริหะเยปิเตพิขเวภิภวิสันติอะนะคาถาทะมัทานานัะรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพัคกวันตางเอเตะนะ บรมียวะเทวตาสันนิปาฏิตาภาวิสันติติเสยะถาปิไมหังเอตะระหิอาจิกิยิสามิพิกเวเทวากายานังนามามิกิติยิสามิตยิสามิพิกเวเทวากายานังนามานิเทธิสาเทศิสามิพิกเว เทวกายานางนามามิตังสุนากะสาธุกังมะนะสิกะโรทะพาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตพ,พิกขูภควันโตปัจจะโสสงภควาเอตะนะโรตะเอตะทะโวจะสีโลกะมนุษย์กัศมิงยะทาภูมิมาตสัสสิตา เยสิเยสิตาคิริกพรังปะหิตันจาสัมหิสัมหิตาปูถูสีหาวสัสล,ลีนาโลหะหางสาพิสัมพุโดโอทาตมณะสาพุทธาวิปัสวิปสัสสนนาวิลาพิญโยปัจจะสะเตยันวาวะเนกปิละวัฏ เทวตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสารณีนาเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาธาพิขโวเตจะอปะรักกรุงสุตวาพุทธสะสสนังสาสนังเตสัมปาตุระหูงยานังอมนุษยานังทัสนังอเปเกสตะมัทขคุงสะ ัสังอทะสะตะวิงสะตังเอเกสหัสสานาังอะมนุสานังมัฏะสุงอัเปอัเปเกนันตะมัทะขุงทิสาสภาภุตาอาหุงตัจจะสะพังอภิญญายะพะวัคิตวาจักคุมาตะโตอามันตะยิส อมันตยิสถาสาวเกสารเนนเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาะพิฆโวเยโวหังกิตตะยิสามิคิราหิอนุบุพภโสสัต,ตสาหัสสาวะยกขาภุมมากะปิละวัทวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสาสิโนโมทา,มานาะอภิปุิกามงพิคุนังสันิติงวะนังสหัส <c oughs> ชาสะหัสาเหมะวตายังขานานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสสิโนโมทะมานาอภิปุงกามงพิคุนังสัมิติงวะนางสาตาขิราติสหัสายะขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสสิโนโมทะมานาอภิปุงกามงพิคุนางสามิติงวะนางอิเจเตโส ละ miracle, สะส,สหัสายักขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันณะวันโตยะสสิโนโมทะมานาอภิปุงกามุงพิคุนางสามิติงวะนางเวสามิตาปัจัสตายักขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยะสัสิโนโมทะมานาอภิปุงกามงพิคุนางสามิติงวะนางภูมิพิโลลาชะคะฮิโกเวปุรัสะนิเวสนังพินโยนาง สัตสหัสสังสังยักษานางปะริยุปาสติภุมพิโลราคะราชาคะฮิโกโสปาคะสะมิติงวนานังปุริมันตะทิสังราชาทะตะรัฐเถวปาสาสติคัทธพานังอาทิปปตปฏิมหาราชายสัสสีโส บุตตาปิตสสะาะโวอินทมานามหาภราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาะวันโตยัสสิโนโมูทะมานาอภิปุงกามุงพิคุนางสามิติงวะนางนัททักขินันจอาทิสังราชาวิลุนโหตัสตัดปะสาตติกุมพานังอธิปติมหาราชายัสสิโส ปุตตปิตัะผะหะโวอินทะมานามหัพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสส as ิโนมทะมานาอภิปุงกามงพิคุนังสม,มิติงวนางปัจชิมมัจ,จะทิสังราชาวิรูปกโคปะสาสติสตินาคานางังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตปิตัะภะหะโวอินทะมานามหัพลาอิทธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยัสสิโนโมทะมานาอภิปุงกามงพิคุนางสัมมิติงวนางอุตรันจะทิสังราชากุเวโรตัสตัปปะสาสติยัคขานาังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะพาะโวอินทะามานาังมหพพราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทะมานาอภิปุงกามงพิคุนางสัมมิติงวนาง ปุริมทะมตะิทะตะ,ตะ,ะโถทักคีเนนวิรูหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตังอุตอตะรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทนะมา,มามาอัฏฐสุงวาเนกปิละวัฒเวเตสังมายะวิโนทาสาอาคูวัจจะนิกาสะสา มาเยกุเวนทุเวเกนทุวิทูจะวิทุโตสหจันทโนกะมะเสโธจะกิน,นุคันทุนิคันทุจะปานาโธโอปะมัตยโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตตะเสโนจะคับพันโทนโรยาชาชโนสะโภอาคูปัจะสิขโขเจวะ ติมพรูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคัตธรรมพาสหาลายชุพิโมทนาโมทมานาอภิปุงการม,มุงพิคุนังสัมมิติงวะนังอาถาคูณภาษานาคาเวสาลาสหัตตันชากากรมพละสตะลาอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทะ ตะระถาจะอาคูนาคายัสสิโสยะสสิโนเอราวันมหานาคาโสปาคะโสปาคะสมิตินวนงวะนังเยนาคาราชเยสหสาหรันติทิพาธิชาปะคิสุวัตจักขุเวหายะสาเตวะนะมัชชัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสานามาง พันตยานาคาราชาณมาสิสุปันโนเขมะราเคมะมะกาสิพุทโทสัรหาหิวาจาหิอุปวัยันตานาคาสุปันานาสระณะมะตะสงพุทธังชิตาวลิ <c oughs> วชิละตันเหนสะสมมทังอสุราสิตาพาตโลก วาละสันเตเตอิทิมันตโตยะสัตส,สิโนกาละกัญชามะหาพิสมาเอาหุงสาธานะเวขสาเวปะจิตติสุติติจะปะดาปะหาราโทมะนะมูจีสหตัสสะตัดปะปะ,ปะลิภูนังสัพเพอเวโรจะมะกานัสสะ สันในหิตวาพระลิงเสนังลาหุพัทะมุปาขมุงสัม,มโยทานิพันธันเตพิกขุนางสัม,มิติงวะนังอาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวาโยตทาขมุงวารุกาวารุนาเทวาโสโมยะโสมจะยะสสาสหะมาตากรุนิ ยิกาอาคูเทวายัสสิโสยัสสิโนทเสเตทัศธากายาสัพเพนานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทะมานาอภิปุงกาุงภิกุนังสัมมิตรงวานางังเวณทูจะทะวาศีหะดีจะอาสามาจะทุเวยะมาจะทัสสูป,ปนิสาเทวา จันทะมาคูปุรักขิตาสุริยสุปาณิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักขิตานักขานิปุรักขิตาวาอาคูมันทะพะรคากาวุวสุนังสาวโนเทโสสกโกปาคาปุรินทะโสทะเสเททะสทากายาสัเพนานานตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยะสัสิโนโมทะมานาอภิปุ่งกามุงพิกุนังสม,มิติงวนันอาถาคูสหภูเทวาชะละมะขิสิขาลิวาอะริะกาจะโรชาจะอุมาบุพะนิพานิโสว,วารุณาสหาธรรมมาจะอัจจุตาจะอะเนชะกาสุเลย ยะรุจิลาอาคูอาคูสะวะวาสะวะเนโสทัเสเตสะสะทากายาสเพนานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยะสะสิโนโมทะมานาอภิปุงการมุงพิคุนางสัมมิติงวานังสัมานาสัมหาสมานามานุสามานุสุตมา คิดทาปาทูสิกาอาคูอาคูมะโนปะทูสิกาอาาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปะลาคามหาปะลาคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเททัสตากายาสัพเพนานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานอาอภิปุงกามงพิคุนังสัม,มิติงวะนังสุก,กากะดุมหาอารุณาอาคูเว ธานาสาสหาโอทาตะไคาหาบาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาระสทามันตาหาระคชามิสักเกจะยะสัตสิโนอะนังอาคาปุญชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทเสเททสธากายาสเพนานานันตะวัน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนณนะวันโตยัสสิโนโมทะมานะอาอภิปุงกามุงพิกุนังสัมมิติงมะนงังเคมิยาสุตุสิตายามากันทกาจะยัสิโสลัมพิกทกาลามะเชธาโสตินามาจะอาวาอาสวา นิมาลติโนอาคูอาถาคูปรมิตตาทเสเททสทากายาสัพเพนานันตะวัน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนณนะวันโตยส,สัตสินโมทะมานะอาอภิปุงกามงพิกุนางสัม,มิติงวนังทเสเทเทวนิกายาสเพนานันตะวันิโนน,โนมามัมวะเยนะอาคันชุงเยจันเยชะสิทาสหะ ปวุธชาติมักขีลังโอะตินนะมานาวังทะเคโมขะตรังนาคังจันทวังอาสิตาตินังสุพรมมาปรมัตโตจะภุปตาอิทธิมัโตสหะาสะานังกุมพาโลติโสจะโสปาคะสัมมิติงวะนางสหัสหัสพรมมะโนกานังมหาพรมมมิติทติ อุปป,ปัน,นโนชุติมันโตพิมากาโยยะ <c oughs> สัสิโสทะเสเทอิสระอาคูปัจเจกะวะสันติโนเตสะจะมัชโตอาคาอาริโตปะลิวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเนเทเวสัพพมะเก มาระเสนาอภิกามิปัจจกันสหัสสมันทิยังเอทะคันหะทะพันทะทะลาเคนะพันธะมัททุโวสะมันตาปริวาเรทะมาโวมุตตะจิตถะโกจินังอิติตัสมหาเสนโนกันเหเสนังอเปยสิปะนินาตะละมหันจะ สลังกตาวาเพระวังยะถาปวุสโกเขเมโคยะทะยันโตสวิชุโกตะโสปัจจุทาวติสังกุโทอะสยะวะเสตสัดสะสัพพังอภิญญายะวคะคะคิวาวนะจักคุมาตะโตอามันตยิสธาสะวะเกสารเนนะเต มาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะัตตับะมะกรุงสุตวาพุทธะสาสนังวีตะลาเขหิปก,กาบุงเนสังลดโลมัมปิอิชยุงสัพเพวิชิตาสขมาพายาติตายะสสิโนโมทะทันติสหภูติหิสาวกาเตชะ Ne sutati.